ซ้ำเอาเลยสบายดีสวัสดีพี่น้องสาวลาวและกับสาวไทยเนาะทั้งในและกัต่างประเทศคลิปนี้มาพบอพอกับอ๋อเนาะเส้นเก่าเส้นเคยวันนี้รู้สึกว่าด,ดีใจเนาะที่ได้มาเจอแรงงานลาวในไทยพี่น้องเนาะแล้วออกอเกิดมีคําถามอยากถามน้องว่าน้องซื้อยางมาแต่ใสเนาะนอไรคือแบบ มาอยู่ฝั่งไทยเนาะมาถึกต่องตามกฎหมายโบเนาะอยากให้น้องแนะนําตัวก<ข>อนก็อื่นก็สบายดีเลยสบายดีสวัสดีส่องยูทูบกูออร์ดาเนาะพี่น้องกะบ่าวเตยพ่นเนี่ก็เป็นแรงงานลาวเนาะพี่น้องที่มาจากประเทศลาวมาอยู่เมืองไทยถึกต่องตามกฎหมายมก็คือน้องนี่เฮ็ดระบบ m o u เขามามก็คืออยู่แบบว่าถึกต่องตามกฎหมายฮาบ่าต้องลบส่อนเลยนะก็คือ่าอยู่เมืองไทยนี่ถ้ามีบัตร แรงงานหรือบัตรทำงานนี่เขาจะได้ผลประโยชน์จากจุดนี้หลายๆอย่างเลยว่าจะเป็นการหักษาบอจะเป็นการอ่าเห็นใบขับขี่เปิดบัตรอ t m นู่นนี่นั่นก็คือแบบสามารถซื้อรถกันได้เรื้อยถ้าเขามีครบทุกอย่างนะคือข้อดีได้หลายอย่างแม่นแม่นก็ถืกต้องตามกฎหมายดีเออยดีดีเพราะว่ากระยักในนําทุกคนเลยถ้ายผู้ได้ยากมากทางานอยู่เมืองไทยก็ควรมาให้ถึกต่องตามกฎหมายแล้ว เป็นจังใดามาจังใดามาอยู่มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยจักเดือนละจักปีละโอ้ทลายรุร่วมๆตอนนี้กับเจ้าเขาพิธี่ฮกเลยเด้เยกับ oh. ไปไปมามา,มาไปกลับแหละ oh. เขามารอบใหม่นี่ก็จะเขาปีทีสามเลยเด้โอ้โหแต่จะว่าโดนเติบอ่าโควิดโควิดเปิดทีเด่เปิดประเทศก็เริ่มเขามาใหม่ oh. ก็ตอนนี้ก็จะเขาปีทีสามเลยวะยับมาหนึ่งเนาะ แล้วน้องอยู่แข้งใดอยู่ทางเราโอ้น้องนี่เป็นคนสารวัตรนาเขต<อ>คนตั้งไตอ่ไตเนาะเออยอยู่เหนือสุดน้องอยู่ไตเ,เนาะอันนี้เอือยการู้สึกดีใจที่ใดแบบมาเห็นแรงงานลาวในไทยแล้วอยากอยากท้ามน้องว่ะมาทํางานอยู่ฝั่งไทยแล้วแบบเฮดเวียะนาะนักโบเวียคือฝั่งไทยเขาจะาใส่แรง แรงงานนองค่ะนะนักโบหรือ,อว่าจังใดเรากะนายจ้างใจดีนำนองโบหรือว่าใช้งานนองเนวใดอันนี้ไก่ย,ยักหูอ๋อคือไอ้นีบ่บแมนคนมาเห็นงานเนาะคือคนมาเถี่ยวเนาะอ,อ,อ,อยากทมเรื่องเล่าของนองนอะงก็เส<อ>ิญเราให้ฟังเนาะก็คือการเห็นงานของคนไทยกับเห็นงาน8ดชั่วโมงเนาะกับโบนักมันพี่นองส่วนรายกับ<อ>ส่วนตัวน้องเองก็ถื่ว่าโชคดีที่ว่ามีนายจ้างสนใจดีแห้งได้ไย ก็คือเข้าอยู่น้าเพลินกินกินน้าเพลินมาสันเถาะเหตุดงานกับบ ו นักแบบกันเองคือลูกคือหลานเสวาการใส่เวียกนี่สิคือคอยคือถาดกับโมเมนต์จังสันก็คือธรรมดาอยู่แบบเอื่อยแบบน้องอยู่แบบอาจจะได้ลูกหลานนะโมเมนต์ที่แบบวัดน้องเสียอ่ะจังไดดอกก็คือแบบเพลินหักเพลินแพงคือลูกคือเต่าเพลินบดไอวาเลือกสันวัฒนามียางกับแบ่งกันกินอย่างนีนะเลยนะกันเสว่าลูกน้องก็ได้จากมันกับโมเมนต์มันเกินกว่าหันที่เพลินเมตาเข้าหัวนะือว่า งานกับบรินักแต่อบอปนักงกับเอนดูเฮาขึ้นเือเอนดูเอนดูก็คนในครอบครัวแล้วก็ความโชคดีของน้องนี่คือแบบในจ่างนี่จะดีแห้งๆเลยมีเรื่องหนึ่งน้องอยากสีเว้าให้เอ๋ยฟังเด้กะเรื่องจริงกับเกิดกระชีวิตของน้องนะตอนที่โควิดน้องสิเราหยอนขึ้นลังไปนะเลยน้องกับเมื่อบ้านน้องบ่มีเงินบันีโควิดเปิดประเทศไทยมันเปิดดานเนาะน้องเ่ะบมมีเงินน้องนี่ยกโทรศรัพย์ขึ้นมาโทรมหาเจ้าในไทยคนนี้ขอเงินน้าผพิ่นะ ทั้งที่จากกันไปหลายปีนะเป็นความประทับใจสม,มอ,อยังบ่ลืมอ่าทรหาเจ้าหน่ายเจ้ครับผมอยากไปทํางานกับเจ้นะคําถามหนึ่งที่เพิ่นถามข่อยนะเองไปอยู่ไหนมาทําไมเองไม่โทรหาพี่เลยทั้งที่ข่อยกับบ่านไปกับเป็นปีสองปีแล้วข่อยบ่ทรหาเพิ่นข่อยแบบรู้สึกผิดต่อคู่มือนี่ได้กับคิดได้ก็กะซีว่าตลอดแบบว่าเป็นความรู้สึกผิดในใจแล้วก็นเพิ่นว่าเป็นยังคือบ่ทรหาเพิ่นแน่ ก็เลยคุยกันพักๆหนึ่งคุยกันลายเหลืองแล้วรับพี่ครับผมอยากไปทํางานกับพี่นะตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วผมหมดตัวแล้วเออและเองจะมาวันไหนแต่ว่าผมไม่มีตังเลยนะเจ๊เองจะเอาเท่าไหร่ะผมขอสองหมื่นก็นคือแบบแบบเฮาบุคิดบัฟันว่าเพิ่นสี่กาโอนเงินในเฮ้าทั้งทีเฮาอยู่ประเทศเลาวน,นะไอน่ะนี่แหละคือแบบว่าคนไทยนี่คือความมีน้ำใจนะ ประเทศไทยคนไทยเพื่อนซีมีความเมตตาคนแล,ล้วกะ็เฮ้ามาประเทศไทยนี่เอาความดีเขามานะเอาใจเขามาแล้วกะ็เอาความส่อสัตย์เข้าหาเพื่อนสิ่งดีๆเรานั่นจะกลับมาเฮาเลยคนไทยนี่ใจดีขนาดสําหรับตัวน้องนะสาหรับตัวน้องที่ใดประสบพอ่อที่ใด้ชีวิตนี้ที่ไดพอ่อวัดตะเคือคือเจ้าหน้าที่เพื่อนสุดยอดอะไรก็คือสีว่าใสา่ แรงงานว่าสีนักเสียน,นันบ่ก็คือ,อย่วันหยุดวันย่างก็อยู่แต่เฮ้าดิวันหยุดเฮาก็หยุดเราจะไปเที่ยวใส่กระดาษคนที่มาจุ่งจานมาใส่เวียงใส่งานในว,วันหยุดคือวันหยุดวันทางานคือทํางานและทํางานก็ทําไปเขาจะไม่มาเคยด่าเคยสั่สงนู่นสั่งนี่จะว่าให้เราไม่เคยเลยความเป็นจริงเลยเออเออยาท้ามน้องว่านอา้องมาอยู่ประเทศไทยหลยปีนะน้องใดย่างจากประเทศไทยเดยโอ้กระดาษร้ายอยู่ที่เอื่อย แต่ก่อนชีวิตนองนชนีบุมีรถเครื่องครับเนาะมอเตอร์ไซค์<ม>บานเห้านะรถจกักรบานเห่านะกะน้ำพักน้ำแห้งจากพื้นแผ่นดินไทยก็ได้มีรถจักรขี่ขึ้นบานมืองเพื่นแต่ขอที่ซ้องมากคือรถอีแต,ตกไทยหน้าบานเห่าดิสมัยตะกี้คว่วยไทยเนาะบุมีนะก็ขวควมลำบากให้ฟังเนาะเลยกะมีเงินซื้อรถไทยหน้ากับชีวิตก็สบายขึ้นนี่แหละคือได้จากประเทศไทยแล้วก็ได้ลูกได้เมียก็อยู่เมืองไทยไดเงินแต่งเมียก็หาอยู่เมืองไทยนี่ไง เมืเ่อกี้ไก่ก็ลืมถามว่าสร้างครอบครัวเลยแมน่นมีครอบครัว<อ>มีเมียแต่ว่ายังไงท่นานมีลูกสา,า,าวลาวหรือสาวไทยกัสาวล่านี่แหละ<อ>เอ<ล>ยถือว่าโชคดีเนาะไดมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยไดไล่ล่ายางแม่นกะัะความประทับใจของน้องอต่อประเทศไทยต่อคนไทยเนาะไก่ยอยากอาถ่ามนองรับแรกกอะน้องเชี่ยอจังสีเนาะพี่น้องคือคนไทยนี่มีคนที่เมตตาคนเป็นคนที่มีน้ำใจซองมากเลยคนสิบแบงทีถ้ามาให้กินไห่เฮานะ คนไทยสิคนใจดีเลยน้องนี่ชีวิตแต่ก่อนบริฮูจักเมืองไทยชีวิตลำบากแห่งเดือยแบบว่าบ่มีรถเครื่องขี่หรือว่ารถจักรบรนเฮาน่ะพ่อได้เขามาอยู่เมืองไทยกับมีเงินส่งให้พ่อให้แม่ซื้อรถเครื่องได้ขี่ขึ้นบ้านขึ้นเมืองเพลินแล้วก็บ่มีเงินอ่ามีรถไทยหน้าคือเขาก็หาเงินอยู่เมืองไทยนี่แหละได้ซื้อรถไทยหน้าไอพอไอเม่ได้ใส่ กับชีวิตสะดวกสบายขึ้นกับย้อนเมืองไทยแล้วก็ความโชคดีนี่มั่นเปนแต่เฮาเดเฮ้าได้มาเมืองไทยเฮาได้อิมปากอิมทองพอเมอยูุ่บานเฮ้าก็มีความสุขนํ่นะแต่กับสิ่งสําคัญนะได้ลูกไดเมียก็ย้อนเมืองไทยกเลยเ<อ>งินได้ลูกได<อ>เมียก็ย้อนเมืองไทยนี่แหละถือว่าไดลาย,ยา่างแม่ความประทับใจคือความประทับใจเนี่ยแน่นอนแหละคนไทยนี่เพิ่นสมี<อ>ความเมตตาคือเฮากับเจ้านายเสมอนี่มันสิใช่เกินคําว่าเจ้านายกับลูกหน้องเพราะว่า คล้ายคนในครอบครัวเดียวกันมียังแบ่งกันกินซื่อทุเรียนลูกหนึ่งมากกระปอกสุกันกินนะนะก็คือบบําบัดได้เลือกชันวันนาตั้มมะคุงมากกับแบ่งกันกินจ่างีินะเลยในฐานะที่น้องเป็นแรงงานลาวในไทยน้องมียังอยากฟากถึงน้องๆที่อยากมาเฮิตอยากอยู่ฝั่งไทยเพื่อจะได้เป็นความหูหนึ่งเลยถ้าให้มาประเทศไทยอยากให้มากแบบถึกตองตามกฎไมายซองมากเลยเอาความสื่อสัต์ความจริงใจใเขาห้าคนไทยเพราะว่าคนไทยนี่เป็นคนที่แบบว่า มักความสื่อสัต์สุดจริตมักความดีจริงใจแล้วก็มีน้ำใจเขาหาเผิ่นเฮาบูมีงเงินมีคํำบ่เป็นอย่างเอาความสื่อสัตย์ของเฮาหนี่เขาหาเผิ่นจักมือหนึ่งเผิ่นเห็นความดีเฮาเพิ่อจีมีสิ่งดีๆตอบแทนเฮาแน่นอนคนไทยจังได้กัมีน้ำใจหลานเปอร์เซ็นต์นนะเนาะพี่น้องเนาะอันอนี้ก็เป็นแรงงานลาวที่อยู่ในไทยเนาะสิ่งที่ว่าน้องเพื่อนหูซึกประทับใจแล้วก็สิ่งที่น้องเพิ่นได้เนาะแล้วก็ได้ความหูเนาะ พื่อว่าให้น้องๆที่ว่าอยากเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะจะได้มีบทเรียนจะได้นําจะได้หูวิธีเข้ามาเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางที่ว่าอยากเข้ามาเ็ำง,งานอยู่เมืองไทยเพราว่าเท่าก็เป็นคนที่แบบว่ามาอยู่ก่อนนะเาก็อยากแนะนํานนสิ่งที่ดีสิ่งที่เท่าได้ประสบพบผอในชีวิตเท่าห่อนเล่เกิยแบบว่าบางทีบางคนที่ว่าคนไทยเอ้ยจังสุนจังสี่เบิงข่าวเบิงละครเบิงทีวีอ่างต่างๆนะ ประเทศไทยเป็นอยางนูนอย่างนี้ก็คือโบแมนความจริงเลยพี่น้องประเทศไทยนี่เป็นประเทศสยามเมืองหยิบเลยไปกระหู้ทั่วโลกอยากมาสัมผัสอยากมาเที่ยวแล้วก็สิ่งหนึ่งคือความมีน้ำใจของคนไทยนี่ซัมแมนามหาสมุทรเลยน้องว่ะถ้าม,มาสัมผัสคนไทยดีๆสิ่ี่ห,ห,หูจักข้ามหนีแล้วก็สิทธิ์สึงเลยนะเพราะว่าพื้นแผ่นดินไทยนี่พื้นแผ่นดินที่ให้โอกาสคนเล่าหล,ยลายคนเลยได้เลยแมนอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอญยก็ประทับใจคือกันเนาะ,ะยังให้นอ้องฟากมีอย่างฟากนำ มีอย่างอยากฝากคนไทยบอกแบบฝากส่องก็ได้หรือว่า<อ>มีอย่างอยากฝากให้คนไทยก,ก่อนอื่นกขอบคุณนะครับพื้นแผ่นดินไทยขอบคุณคนไทยที่ให้โอกาสเด็กหน่อยเล่าคนหนึ่งที่ได้มาเปลี่ยนชีวิตมาท้ามากินอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะาวามกากเปล่าเตยพ่นกับพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปกำลังใจได้เนาะช่องเตยพ่นชาแนลเนาะพี่น้องเนาะกับซัมนี่แหละพี่น้องกับฝากเอฟซีของเอื่อยเนเนาะเท่ากับลืมสือสองเลยซัมซัมนี่เลย ขอบใจน้องเน้อ<ล>ทีอ่สัมภาษณ์ให้เอ่ยสัมภาษณ์เนาะแรงงานลาวในไทยเนาะพี่น้องโอก็จะต้องจบคลิปอย่างสำนิโกรเนาอเขาซ่องคนก็จะต้องก้าวคำว่าสบายดีบาย มืดเหรอมืดแต่ว่าไฟสว่าง